เตือนภัยกันเอาไว้เลยนะทุกคนถ้าใครเจอผู้ชายที่ใส่หน้ากากไหมพรมมายืนหน้าบ้านแบบนี้อย่าเปิดประตูให้เข้าบ้านเด็ดขาดเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยคือเมื่อวานอยู่บ้านคนเดียวไงแล้วก็ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้มากดออดไอเราก็คิดว่าเป็นเพื่อนของเราเองก็เลยเปิดประตูให้เขาก็เดินเข้ามาในบ้านของเราพร้อมกับยื่นซองปริศนาแปลกๆให้เราไอเราเนี่ยก็ลองเปิดซองดูกลับพบว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยน่ากลัวทั้งนั้นเลยมันมีไหมพรมที่เปื้อนคราบอะไรก็ไม่รู้พร้อมกับรูปประกอบคดีแปลกๆและสุดท้ายเนี่ยเราเพิ่งมารู้ว่าผู้ชายที่ใส่หน้ากากไหมพรมคนนี้ออกอาละวาดไปทั่วเมืองเลยเหมือนกับข่าวนี้
ข่าวด่วนล่าสุดนะครับ ขณะนี้มีรายงานว่าฆาตกรไหมพรมฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารเหยื่อไปแล้วกว่า 5 ศพ และเป็นฆาตกรที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดในขณะนี้ ได้ปรากฏตัวในพื้นที่ต่างๆ ทั่วเขตกรุงเทพ ล่าสุดนะครับ ทางทีมข่าวโมโนนิวส์ได้ติดต่อไปยังดร.ชลธรว่าที่ผู้สมัครนายกรัฐมนตรี และหัวหอกคนสำคัญในการออกกฎหมายควบคุมยิงฆาตกร แต่ทางทีมงานของท่านเผยว่ายังไม่ขอออกความเห็นในตอนนี้นะครับด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับได้แจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังตนเอง หากพบเห็นฆาตกรไหมพรมที่ใด ให้รีบแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่โดยด่วนครับ สำหรับเหตุการณ์สยองของฆาตกรไหมพรมนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ ติดตามความคืบหน้ากันได้ทุกช่องทางของ Mono News ครับ